ครับตอนนี้ฮะอยู่กับเกม Among Us นะฮะ ก็อยู่กับ ep สองที่ผมเล่น Among Us นะฮะท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลย กดไฟเกมนะฮะ แล้วก็ชึบชึบอืม เอาไหนดีเอ่ยเปลี่ยนดีกว่าครับ อืม เอาอันนี้ละกันครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะจะเราจะเล่นสอง imposter นะฮะ อุ้ยทำไม โอเค สีเหลืองเลยเหรอครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราเป็นคนดีอีกแล้วนะฮะ คนดี ครูเมท ไม่ได้เดินช้าจังเลยนะครับ อืม ตรงนี้นะ เดินค่อนข้างจะช้าเลย อืมมาทำตัวนี้นะท่านผู้ชม อืมเชื่อใจแล้วใช่ไหมอืม เห็นไหม ไป มีชาร์จตรงนี้ไหมเอ่ย โอ้รูดบัตรครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเค สีเขียวอ่อนตามลงมาทุกที่เลยอ่ะ อืม น่าจะมีท้ายตรงนี้เขาจะมาคิวเราหรือเปล่า อุ้ย เดี๋ยวบอดี้รีพอร์ตครับ เขียวอ่อนเจอศพ เฮ้ยผิดผิดครับ ฮึม What the is poster มีสิเออเขาพูดอะไรไม่รู้ครับ โหวตอะไรโหวตใครกันเนี่ย อืม ผมโหวต skip แล้วกันนะฮะ อืม ภาษาอะไรของสีเขียวอ่อนเนี่ยนายพูดภาษาอะไรเนี่ย เออ เอาละครับผมก็ตัดมาตอนที่ คุยกันเสร็จแล้วนะฮะ สีเขียวอ่อนพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เหมือนเขาจะไม่ใช่ฝรั่งหรือคนเอเชียหรืออะไรนะฮะ เขาไม่พิมพ์ภาษาอังกฤษอะ อยู่ใกล้ๆพอดีเลย ไป จุ๊บ มีใครมาไหม เร็วเร็วเร็ว เร็ว เอา เอา ไปไปเอ้า สีชมพูเป็น impostor แล้วลงท่อ แล้วก็ kill ผมด้วยครับเอาไม่ report อะครับ นั่นไงท่านผู้ชม สีชมพูเป็น impostor ตาที่แล้วนะฮะ อีกคนหนึ่งผมไม่ได้ดูฮะ อ่าโอเค เกมนะฮะคือเกม อืม อย่าลืมนะฮะ two impostor นะฮะ impostor สองคน เอ้ย คนนะฮะ เฮ้เราเป็นคนร้าย เราเป็นคนร้ายฆาตกรเหมือนเดิมนะฮะ ไป ไป กำจัดลูกเรือในนี้กัน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานครับว่า skill การเป็น impostor ผมมีเต็มร้อย อย่างเมื่อวานเนี่ยผมชนะด้วยตัวคนเดียว ชิปลงท่อแล้ว มีคนฮะ ชิว ตายซะ แล้วก็ลงท่อหนีฮะ นี่ แล้วก็ขึ้นท่อนะฮะท่านผู้ชม ผมชอบเป็น impostor มากเลยครับ มันสนุกดี หลายๆคนก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ อุ้ยตกใจหมดเลย อืมไม่เป็นไร รอ cooldown ครับ
ไม่ได้เป็น impostor
เยี่ยม ชนะครับท่านผู้ชม มาเล่นอีกสักตาหนึ่งกันเลยครับ อ่ะฮะ นี่ นี่ <laughs> ฉันฆ่าผู้นายสำเร็จ ฉัน ฉันเป็น impostor ที่มี วิชาอาคม <laughs> อ่าโอเค ถ้าผมมีเวลาว่างได้ไปเที่ยวผมจะถ่ายคลิปเที่ยวนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ มา คนดีนะฮะ คนดี เราต้องไปทำภารกิจกันนะฮะ อืม อย่างเงี้ย มีรูดบัตรอีกแล้วครับ อืม อย่าเพิ่งไปปิดไปเปิดเลยครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะส่งผลกระทบอะไรกับเราเท่าไหร่นะการปิดไฟเนี่ย อืม จึ๊บ จึ๊บ อ้าว จึ๊บ อ้าว จึ๊บ ฮะ ใครประสบปัญหาแบบนี้บ้างครับ อ่า ต่อไปเราก็จะไปทำภารกิจที่อื่นต่อนะ ชึบ เอา ชึบ อ้าว ไม่ใช่ทางนี้ ฮึม โอเค ทุกคนอยู่ที่นี่เยอะมากเลยครับ อืม เราไปทำท่าที่อื่นกันเลยครับ โอ้โห ผมเจอศพนอก เราผมเจอศพที่ข้างนอกห้องห้องอะไรสักอย่างเลยครับ ผมจำชื่อไม่ได้ วิเตอร์ อืม ผมจะบอกว่า พูดว่าอะไรดี ไอ ดี เค แล้วกันครับ จึ๊บ เอาโหวตกันแล้ว บอกได้ว่าโหวตเราน่ะ โหวตตัวเองแล้วกันครับท่านผู้ชม อ้าว ทำไมเขาสงสัยเหรอ โนดีทายนะฮะ ฆาตกรยังล่องลอยอยู่ในนี้ ไปไปไป ไปรีบไปกันทุกคน ฆาตกรตัด reactor แล้วครับ อ้าวสีชมพูไม่ทำ มานี่ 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 เร็ว เยี่ยม เนี่ยเกือบไม่รอดนะฮะท่านผู้ชม อ้าว แพ้เฉยท่านผู้ชม อืมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ติดอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ